เปิดโพสต์ล่าสุดณิชาหลังโตโน่เสร็จสิ้นภารกิจว่ายข้ามโขงท่ามกลางดราม่า เรียกว่าจอดดราม่าตั้งแต่ก่อนว่ายข้ามแม่น้ำโขง ยันจบโครงการ One Man and the River ไปแล้วก็ยังมีดราม่าตามมาสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน โดยจนถึงตอนนี้ก็ยังมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและเห็นต่างกับแนวคิดของโตโน่ หนึ่งในคนที่มองว่าโตโน่มีเจตนาดีเสียสละคือหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์เพื่อนสนิทของโตโน่เอง ที่ออกมาโพสต์ว่าเข้าใจเจตนาแต่อยากให้เข้าใจว่าถึงโตโน่จะว่ายจนยอดบริจาคทะลุ 1,000 ล้าน แพทย์พยาบาลก็ไม่หายเหนื่อยควรต้องแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหา ขณะที่โตโน่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆผ่านโซเชียลมีเดีย แต่ล่าสุดณิชา ณัฐณิชา แฟนสาวของโตโน่ ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก โดยเจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมระบุว่าแม่น้ำโขงสวยงามมากๆรักนครพนมรักแขวงคำม่วนด้วยความรัก รวมทั้ง IG Story จอดำติดอีโมจิหน้ายิ้ม